ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับกับช่อง PSK นั้นเพื่อน วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนมาเล่นเกมไซอิ๋วนะครับผม วันนี้มีทุนอยู่ 5,000 บาทนั้นเพื่อนเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่า โอ้ ลองดูเลยเหรอเพื่อน 5,000 บาทเลยนะ เดี๋ยวมาเริ่มปั่นแล้วกันครับผมในเบท60 บาทนั้นเพื่อนจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาดูกันนั้นเพื่อน มาไปกันเลยครับผม โอเค ไปเรื่อยนั้นเพื่อน วันนี้เอาทุนมาแบบ ครึ่งหมื่นเลยนะเพื่อน มาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทุนเยอะนะเพื่อนมันจะแตกให้เราหรือเปล่านะครับ มา โอ้โหดอกนี้100 บาทนะครับ เบ็ด60 บาท มาอีก30ครับผม อุ้ยยังไง scatter ครับผม มาหรือเปล่าเพื่อน มาหรือเปล่า โอเคเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะครับใน เข้าฟรีสปิน bet 60มันจะเป็นยังไงนั้นเพื่อน จะได้หรือเปล่านะครับจะได้เยอะหรือเปล่านะ มา มายังไงครับผม ปึ๊บ สี่หมุนอู้สวยครับผม โอเค เฮ้ย เก็บไปเรื่อยเพื่อนมาดอกนี้60 บาทครับผม ยาวๆ โอเคครับผมรอบนี้56 บาทเพื่อน สวยยังไง158 บาทครับผม มา รอบนี้ไม่ได้ครับผมไม่เป็นไรเหลือ3หมุนครับผม โอเคเฮ้ยขอไวอีกสักตัวเพื่อน จะได้เพิ่มอีก2ฟรีสปินครับผม มา60 บาทครับ สุดท้ายยังไงโอเคยังได้ต่ออีก2หมุนเพื่อน โอ้โหมาดีครับผม เพิ่งบวกมาแค่636 บาทเองนะเพื่อนโอ้โหอะไรกันวะเนี่ย ยังไงเต็มจอไปดีครับผมรอบนี้792 บาทนะเพื่อน ก็ถือว่าได้อยู่นะได้อยู่นานเพื่อนมาอีก170 บาทครับผม สุดท้ายจริงๆครับผมรอบนี้มา ได้หรือเปล่าโอ้โหโอเค184 บาทนั้นเพื่อน รอบนี้ก็จบไปแล้วนะครับเราก็ได้มา 1,782 บาทนะครับก็ถือว่าได้อยู่นานเพื่อน ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยแล้วกันครับผม โอ้โห bet 120 บาทนะเพื่อนมาดิ จัดกันไปนั้นเพื่อน กำไรเหลือ900แล้วครับผมมายังไง scatter เข้าอีกรอบหรือเปล่า ลงมาหรือเปล่าครับผม ไม่เบรกให้ผมเลยเพื่อนมา ได้อะไรครับผม260 บาทครับผม ไปเรื่อยนะ ไปเรื่อยๆนะเพื่อน จัดกันไปดอกนี้120 บาทเพื่อนโอ้โห มา โอ้โหทุน 5,000 นะครับ ก็น่าจะรอดอยู่นะเพื่อนเพราะว่าทุนมันเยอะนะ ถ้าทุนน้อยๆผมว่าไม่น่าจะแบบ ได้อะไรแบบ ได้นานขนาดนี้นะ มา กำไรหายหมดนะครับ ไอสัตว์เอ้ย ยังไง2โอเค เป็ด150ไปเลยแล้วกัน จัดกันไปหนักๆนะวันนี้ มาหรือเปล่าครับผมอึ๊บ ได้อยู่นะครับรอบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะได้หรือเปล่านะเพื่อนรอบก่อนได้ไป 1,700 นะครับ มาวายมาแล้วเพื่อนเก็บไปครับผมเหลืออีก2อัน ปึ๊บ โอเครอบนี้600โอ้สวย โอเคบวกมี2ฟรีสปินเพื่อน มา โอเคนั้นเพื่อนรอบนี้ยังไงจะได้หรือเปล่าโอ้โหเสียไปฟรีเลยนั้นเพื่อน ถ้าวายมาอยู่ช่อง2ช่อง3นะน่าจะได้อยู่นะ อันนี้มันอยู่ไกลนะเพื่อน มาบวกมี2ฟรีสปินครับผม อ่ะยังไปต่อยาวๆนะเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้แบบ ทองเต็มหรือเปล่านะเพื่อน ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะครับผมโอเค มายังไง2มาดิ ได้หรือเปล่าครับรอบนี้โอเคมาอีก355 บาทนะครับตอนนี้บวกมาแล้ว 2,155 บาทอุ้ยรอบนี้เต็มจอไปดิโอ้โหโคตรสวยเพื่อน bigwin มาครับผม จะได้เท่าไหร่กันนานเพื่อน 5,050 บาทโอ้โห ดอกนี้ครับผม โคตรสุด คุ้มเลยนานเพื่อนมาดิ เอายังไงเหลือ5หมุนนานเพื่อน เอาได้หรือเปล่าครับผม ผมอย่างชอบเลยนะเพื่อน 1,360 นะ มันโคตรเฟี้ยวเฮ้ยเกมนี้ ถ้าเข้าทีนี่แม่งคุ้มเลยว่ะ มันได้เยอะนะเพื่อน อ่ะก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นเกมแบบนี้นะเพื่อนก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปที่ผมทิ้งไว้ได้เลยนะครับผม มา โอเค175 บาทเพื่อนเหลือ1หมุนสุดท้ายครับผมยังไง ปึ๊บ ได้อยู่เพื่อนมาบวกมาอีก2ฟรีสปินนะครับโอเคเราได้ครบเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อน จะได้เท่าไหร่อุ้ยจัดไปเต็มกราฟครับผมมาดิ 13,170 บาท โอ้ โคตรสุดว่ะเฮ้ย มาดิทุน 5,000 นะครับบวกมาแล้ว 27,000 ไอ้สัสโคตรเฟี้ยว bigwin ใหม่ครับผม 3,000 โอ้โห โคตรเฟี้ยวเลยว่ะ มาดิ เอาไปอีกครับผม โอ้โห bigwin ใหม่ครับผม 25,000 โอ้โห แตกสุดเกิน <laughs> ไอ้เหี้ยได้โคตรเยอะเว้ย 56,000 แล้ว โอ้โห คุ้มโหโคตรคุ้มนะครับผม มา โอ้โหฟิวเจอร์เกมโคตรโคตรเฟี้ยวอ่ะ ได้ไปอีก 11,000 นะครับผม อ่ะโอเคผมก็จบไปแล้วนะเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูเงินรางวัลรวมแล้วกันได้มาทั้งหมดกี่บาทนะครับ โอ้โห 63,000 นานเพื่อนโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็พอใจในกำไรแล้วนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ
Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left, and I'm not quite there yet.